มาที่เมืองเก่าได้บัดนี้
นี่ ไอโฟนเลย
อ่าใช่
ที่อยู่ไหนมันน่ะ
ใช่ไหมเนี่ยค่ะตรงนี้ซอยโรมานีนะคะ ลองดูได้นะคะ ค่ะตรงนี้ถ่ายรูปได้นะคะ
ไปมา อยู่นี่แหละ ธรรมดาอยู่เมืองดังเขาคือถึงเมื่อไหร่
ถ่ายให้แบบว่า
อันนี้จะตายเป็นทำแบบ เก่าๆไป
อ่าใช่
แม้แต่ตังค์ไม่บัว
ยืนดีกว่าพี่นั่งแล้วไม่ถนัดไหมตัวนี่
เดินไปเลย ด่ากันบ่ พอเดินไปแล้วมันสุดบ่สิสุดบ่ได้ง่ายเด้ ยาวเนาะสมเขาจะสมเขาจะแสดงอยู่ในเนาะชาว
ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ ความบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปิด เดินอย่างเดียว
จักโมงเหรอบ่
โอ้แบบเดียวกับสถานการณ์แล้วขับมาก็ขายเก่าเก่า
ชิมดูก่อนได้นะครับพี่น้ำพริกลูกเสือครับ
เออ
ได้ อ๋อเริ่มมัน
แมนเห็นเมียดมก็อยากดมน้ำ
คล้ายจะเป็นลม
อ่า
อมแล้วดูด
อย่าพูดมาก
เนี่ยค่ะโรงแรมนะคะเป็นถลานเกสต์เฮาส์อะไรเนี่ยค่ะที่ว่าบอกว่าห้องละสองร้อยบาทนอนกันสองสี่คนอะไรเงี้ยค่ะ
กลัวประหยัดเหรอ
ค่ะใช่คือว่าเป็น backpack
เอาใจไปเลย
เริ่มหิวน้ำแล้วนะ
บอกให้กันเจียบ
ใช่ก็คุณเดี๋ยวคุณอ้อไปจัดการให้ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปนะคะ
ยาวเนาะ เดินกลับมา
ใช่ใช่เดินกลับไปไปทางถนนไปนู้นค่ะ ค่ะถ่ายตรงกลางถนนได้นะคะ
ข้ามข้ามทางให้ระวังรถนะนะเดี๋ยวชนรถนะ
คุณมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวตอนบ่ายสามก็จะปิดถนน
เอ้า พูดไทยเยอะแยะข้ามทางไม่ใช่ข้ามถนนนะ
ค่ะเดี๋ยวบ่ายสามนะคะเดี๋ยวบ่ายสามเขาจะเริ่มปิด
ก็ไปรีบเลย ได้แล้ว เอาไปซ่อน
เอาเลยครับ
เดินย้อนกลับไปค่ะ
พอดีเลย
ค่ะ
ซับจนเมื่อยแล้วนะคะ
ใช่ไหม
เม่งจ้าเม่ง
แถวนี้รู้สึกเหม็นเยี่ยว
เหม็นเยี่ยว เหม็นเยี่ยว ข้ามทางไม่ใช่ข้ามถนนเลย
อดีต
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วของเก่า เป็นมาของเก่า
มาของเก่า นี่ให้นะ เข้า
สอง
เอาเอาโต้น
แต่งตัวใส่ชุดขึ้นนะเนี่ย มาถ่ายรูปแบบนี้
หนึ่งสอง
น่าจะพาสามีมาด้วยมันพรีวิดดิ้ง
จ้า มาไม่ได้
สถานเมืองโลกอยู่ลอง
นี่จะมาของเก่าๆ
ไปนะ
ประตูประตูประตู
คือการ
เออทาคอยทาคอยหา
หนึ่งสอง
อันนี้ของของเก่าค่ะนี่
มันมีรับไปปาก
จีไม่อยู่ห้องนี้นะ
ไปถ่าก็ไม่ได้ป่ะ
เอายังเดียวบ่ได้เหรอ
เอาดึงไปดึงมาเจ้าของบ้านเขาจะขายอ่ะแล้วก็
ไม่ต้องห่วงหรอกมันมีแคมราอยู่เธอคุณเสีย
โอ้แม่เลย
เย้
หนึ่งสอง
Cannot do anything อ๋อเมื่อกี้เดินผ่านไป
เอาเงียงคนเดียวประมาณนี้
看着比较好一点。